เรื่องย่อละคร VIP รักซ่อนชู้ ออนแอร์ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 11 ตุลาคมนี้ ภัควัฒน์และลินนาลา คู่สามีภรรยาที่ทำงานอยู่ในทีมเดียวกัน คอยดูแลรับผิดชอบลูกค้าระดับ VIP ในห้างสรรพสินค้าเดอะเลเจนด์โดยมีลูกทีมสาวสวยมากความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นแพรอาภรณ์สาวมั่นแสนหยิ่งผู้จริงจังกับงาน มีนาสาวที่ชีวิตมีแต่ความยุ่งเหยิงเรื่องครอบครัว รวมถึงน้องเล็กคนใหม่ในทีมอย่างลาลิตา ที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในทีม VIP แต่แล้วชีวิตคู่ของลินนาลาก็ต้องสั่นคลอน เมื่อมีผู้หวังดีส่งข้อความมาหาว่า ชู้ของสามีคุณอยู่ในทีมของคุณ ซึ่งข้อความนี้ได้เปลี่ยนชีวิตคู่ของเธอไปตลอดกาล เมื่อชีวิตเมียยืนหนึ่งอย่างลินนาลาโดนหยามศักดิ์ศรีมีหรือจะเซให้เสียเกียรติ ถึงเวลาตามล่ากระชากหน้ากากชู้ออกสู่สาธารณชนแบบตัวแม่ รักของเธอครั้งนี้จะปิดดีลรูปแบบไหนต้องติดตามชม